สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าพี่น้องจ้ะ รอพ่อน้องเท็นมาแต่ทำงานเนาะ เฮาบ่ฮู้จักเฮือนเขาเจ้า เขาเจ้าสั่งแกงขี้เหล็กพี่น้องจ้ะ ย่าลาวแกงขี้เหล็ก ก็ว่าสิแกงกินพี่น้องเอ้ย บ่ได้แกงขาย เพราะว่ามันบ่มีมะพร้าวเนาะ มะพร้าวมันน้อย ก็เลยได้ห้าถุงพี่น้องเอ้ย ถุงที่หกก็แบ่งให้น้องรจนาแน่ มันบ่มีมะพร้าวพี่น้องเอ้ย มะพร้าวมันหายากเนาะ ต้องแกงใส่มะพร้าวเลยพี่น้องเอ้ย กะทิเนาะ ก็เลยเฮา ย่าว่าเฮา ขายแน่แล้ววะ ขายแน่กินนำว่าซั่น เฮาก็เลยโพสต์ลงไป โพสต์ลงไปแล้ว เพราะว่าลูกค้าสั่งแซวซะบ่พอกันซ้ำ สั่งสามถุงแรก แล้วก็สองถุงข้างบ้านเนาะป้า ได้ห้าถุงพี่น้องจ้า พอได้ค่าขนมเด็กน้อยย่าว่ะ <coughs> ตอนนี้ก็รอพ่อน้องเท็นมาแต่ทำงานก่อน เพิ่นฮู้จักฮ้าน ฮู้จักเฮือนเขาเจ้าเนาะ เป็นหมู่กันว่าซะ รอสักครู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย แกงขี้เหล็กจ้ะ ถุงละ 30 บาทพี่น้องเอ้ย พอกิน เดี๋ยวสิใส่ถุงถ้าพ่อน้องเท็นมา นางขับรถให้ ลุงมาแล้วพี่น้องจ้า เนี่ย ได้แล้วลุง โอ้นะ เลิกงานมาก็ซื้อกับข้าวมาฝากลูกอีก ทำงานแต่ได้เห็ดใช่ไหมลุง ไหนขอดูหน่อย ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนชุดเลย เย้ กับข้าวเขามีแล้ว
ไส้ตัน
เอา โอ้ ได้พะโล้อีก พะโล้กี่บาทวะน่ะ โอ้ พะโล้บ้านนี่คือขายแพงแท้ โอ้
ซื้อที่ปราสาท
กับข้าวไม่ต้องซื้อมาแล้วลุงเอ้ย มาซื้อบ้านเฮาพี่
แหม แม่แชทบอกอะ
พะโล้ถุงละ 50 บ้านยายดอน 30 เอง
เดี๋ยววันนี้
ไว้กินมื้ออื่นเช้าพู้น
โอ้
มาทำงานแวะหาเบิ่งเห็ด เป็นดอก <coughs> โอ้ย ขอโทษ ขอโทษพี่น้อง ยอดเยี่ยม มาเลย เดี๋ยวจะให้ลุงไปส่ง พาไปส่งแกงขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ย โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย ปีนี้น้ำเบาๆ เดี๋ยวลงไปพี่น้องเอ้ย ปีนี้น้ำตรงนี้ไม่เต็มเลย ฝนกำลังรีบๆ ลงมาเลยลุง ลูกค้าสั่งมะละกอไปเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่แล้ว เพิ่นเอาไปให้พ่อเพิ่น เพิ่นไปเที่ยวอยู่สามถุงเนาะ กลัวออเดอร์เข้ามาจนนะลุง แต่ไม่มีแกงขี้เหล็กให้เขา ไอ้อ้วนก็สั่งสองถุง เสียดายพี่น้องเอ้ย คันถ้ามีมะพร้าวนะ โอ้ย มันหยุด ไม่เป็นไร
เจ้าโรงเรียนไม่มา
แป๊บ นี่มันทางไปโรงเรียนน้องเท็นนะพี่น้องเอ้ย แล้วก็ว่าสิแกงกินนั่นแหละ หญ้าเลยมันหลายเนาะ ก็เลย เอ้า โพสต์ขายไปแล้ว ว่าพอได้ค่าขนมลูกว่าซั่น ระยะทางนี่ประมาณ 1 กิโลใช่ไหมลุง ถึงไหมกิโลหนึ่งอะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมอง วันนี้โรงเรียนนาสามกินขาดไปเลยกีฬาน่ะ น้องน้ำชนะไปแล้วเฮ้ย ชนะระดับตำบลเนาะ ตำบลนาบัวไปหน่อย แชร์บอล มืดฝน บ่อนเฮาสิไปส่งนี่เขาเจ้าขายกบเนาะ แต่บ่ฮู้ยังขายหรือยังหรือเปล่า ขายกบแล้วก็คอกงัว มีเลี้ยงงัวนำ หญ้าเยอะแท้ ข้าว ที่ศิษย์เก่าขอคารวะ
พาไปหาหนุ่มแล้วนี่
ใช่ เออ เฉพาะมันจัง ไปไหนอ้วน ท่าน ลูกพี่เนี่ยอยู่นะลุง อุ้ย มาเยอะลุง มาเยอะ มาเยอะแท้
ครับ นี่ไง ไอ้นนท์
ลุงทำไมมาเยอะแท้ลุง เป็นตาแพงแท้วะ
ข้างใน
คลอดลูกใหม่ บ้านเขาเจ้าเลี้ยงหมูเลยพี่น้อง เลี้ยงหมูเลี้ยงกบ ออกมาได้ไหมนี่ หมู่บ้านใช่ไหม
มันก็โดน
สมัยก่อนอีแม่เลี้ยงพี่น้อง ตั้งแต่สมัยยังน้อยเขาเจ้าเลี้ยงหมูเลย เลี้ยงหมูกินกับฮำ โอ้ สูบสระน้ำจะหมดบ่เฮ้ย
ปลาสูบมา
ปลาตัวงัวใหญ่นะ ไปเบิ่งกบไปหน่อย ส่งแกงขี้เหล็ก พร้อมดูฟาร์มกบเขาเจ้า งัวก็งามเลยเนาะ แม่เราไอ้ทำกบเก็บบอบ ยังน้อยอยู่ลุง
กระโดดมาแล้ว บ่ออนุบาล
อันนี้บ่ออนุบาล
ตัวโตก็อยู่ฝั่งนี้ ตัวโตอยู่ฝั่งนี้
ผักตบ อู้
ต้องมีด้วย มีอันน้อยอันใหญ่
อ๋อ ผักนี่ไว้สำหรับไว้ใส่กบใช่ไหม
ขึ้นมานอน ขึ้นมานี่ นี่ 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 ฝั่งนี้นี่
ไหน
บนหญ้า บนนี่ บนต้นไม้เนี่ย เต็ม
ปาโถ
นั่น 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 นั่น
เคยเห็นแต่กบอยู่ในกรุงเทพฯ พี่น้อง ใต้ทุนนั่นน่ะนะ
บ่ออนุบาล
หลายบ่อ
นี่ไง มาจับคู่นอนข้างบนไหมเนี่ย นี่ นี่ นี่
แอบ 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 แอบ
นี่กบ
อันนี้บ่พ่อเพิ่นบ่ ตาเสิร์ชนะอยู่ไหน
นี่
นี่บ่ นี่พ่อเพื่อนนี่ใช่ไหม ตั้งหลายบ่อเนาะ อันนี้ทำไมเงียบแท้นี่
เพราะควายนั้นยังตัวน้อยอยู่ เป็นลูกอ๊อดมาก มันยังไม่นับ ตัวนี้เป็นลูกอ๊อดกับควายตัวน้อยกำลังขาขาดแขนขาด กำลังเป็นตัวน้อย
เขาเจ้าเลี้ยงแล้วเขาเจ้าก็เฮ็ดอันกบ เป็นหยังกบยัดไส้น่ะ เนาะ
ตัวนี้เป็นพวกรุ่นกลาง ตัวนี้ก็เป็นนิ้ว 2 นิ้วกำลังดำๆ นี่
พอดีป่น
นี่กำลังน้อย
พอดีป่น
นี่ดำๆ อยู่ใต้ใบเนี่ย มันนอนเห็นไหมเนี่ย
ปาโถ
นี่ตัวเนี้ยมันไม่ไปไหนเลย กินอิ่มแล้วเนี่ย
อ้วน
ข้างหน้าเนี่ย
นี่ท้องป่อง
นี่นอนนะ นี่
เขาเจ้าเลี้ยงกบเลี้ยงหมู
อยู่ใต้นี่มันเย็นไง
เขาเจ้าขยันเนาะ แอบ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 
เนี่ย มันร้อนก็นอนอยู่ใต้ใบนี่ครับ
ขี้เหล็กก็บ่ได้แพงนะพี่น้อง ถุงละ 30 บาทเนาะ นี่แหละ หมาก็เห่า อึกกระทึกแต่บ่กัดเด้หมาก็ได้
พ่อไปให้ข้าวหมูนั่น
เออ น้องส่งแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนเด้อ ตอนนี้เราก็เสียลาเลยพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สบายดี ไปแล้ว